สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกับ Tissot Chemin Des Tourelles นะครับในรูปแบบ case size 42 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบนี้เนี่ยหรือว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะ ผมย้ำก่อนนะเรือนนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นที่ออกมาน่าจะ สัก 4-5 ปีแล้วล่ะนะครับซึ่งมันเป็นหนึ่งเรือนนะที่ผมไม่เห็นหน้าตาเลย แล้วก็เพิ่งจะเห็นแบบเร็วๆนี้เองว่าเฮ้ยเรือนนี้มันมีอยู่ด้วยเหรอนะครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่ง damage แรงมากๆนะครับแล้วก็สวยมาก คือการเล่นแสงแบบโอ้โหแบบเวอร์วังแบบอลังการมากๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปแนะนำเรือนนี้กันก่อน เรือนนี้ case size เนี่ยอยู่ที่ 42 นะครับ lug to lug อยู่ที่ 49 นะครับ ความหนาของเรือนนี้ 10.9 ซึ่งบางมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันบางเพราะอะไร หูสายใช้เบอร์ 21 นะครับ แล้วก็น้ำหนักเรือนนี้อยู่ที่ 79 กรัมนะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้นะจะมาในอยู่ที่ Power Matic 80 นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 80 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ให้เข็มวิธีได้นะครับ แล้วก็เป็นการโชว์กลไกข้างหลังนะครับ เป็นฝาเปลือยนั่นเองนะครับ เริ่มแรกเลยผมอยากให้เพื่อนๆไปดูในรูปแบบของหน้าตาของการเปล่งออร่าของเรือนนี้มากๆ คือหน้าตาเนี่ยมันเป็นนาฬิกา Dress Watch นะ แล้วก็กลิ่นอายของความเป็นนาฬิกาหรูหราเนี่ยมาแบบเต็มรูปแบบ ขนาดเราไม่ได้มอง detail ในส่วนหน้าปัดเราแบบมองผ่านๆนะ เรือนนี้ก็คือแบบมันแยงตามมาเลย คือมันเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำชุดเข็มที่มันเป็นสี Rosegold นะครับ แล้วก็หน้าตาแบบหล่อแล้วก็ดูสวยมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราดูในใกล้ๆเนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตเนาะในตำแหน่ง 12 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง 6 ตำแหน่ง 9 เขาจะลงเลขโรมันให้ แล้วก็ในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเขาจะลงเป็นรูปขีด ซึ่งลักษณะการลงขีดแบบเนี้ย แล้วก็การทำสีแบบเป็นลง Rosegold แบบเนี้ย มันทำให้หน้าตากับกลิ่นอายของตัวหน้าปัดที่เป็นสีเงินเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็การทำ หน้าปัดแบบ sunray ในส่วนของตัววงในเนี่ย มันให้กลิ่นอายลักษณะที่มันพุ่งออกมา คือมันดูหรูหรามากๆ การทำตัวหนังสือเอ่ย การทำช่องวันที่ในตำแหน่ง 6 นาฬิกาเอ่ยผมว่าเรือนนี้มันค่อนข้างที่จะครบถ้วน แล้วเพื่อนๆลองสังเกตในตำแหน่งที่มันอยู่ด้านนอกสุดนะครับ มันจะเป็นการโชว์ detail เหมือนแบบเรานั่งบนอัฒจันทร์อะแล้วเรามองแบบจากบนฟ้าลงมานะครับ ก็เห็นในส่วนของตัวหลังคาบ้านแบบเรียงแบบเหมือนคนนั่ง หรือว่ามันเป็นแบบบ้านหลาย ๆ หลังแบบเรียงกันเป็นวงกลมนะครับ ซึ่ง ละเอียดจัดจริง ๆนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาแบบ ความละเอียดแบบชัดๆ แล้วก็ มีความแบบเล่นแสงมากๆนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ เรือนนี้นะครับมาในรูปแบบของความหนาเนี่ยที่ไม่ธรรมดา เรือนนี้มาเพียง 10.9 ซึ่ง ความบางขนาดนี้เนี่ยมันได้มาเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นใน Tissot Chemin ในรุ่นใหม่เนี่ยที่เราเห็นเนาะมันจะมีความ curve หรือว่ามีความโค้งแบบค่อนข้างเยอะ แต่พอมันเป็นเรือนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกือบจะเรียบอะแต่ว่ามันมีความโค้งนิดๆนะครับ มันเลยทำให้เรือนเนี่ยเวลาเรามองด้านข้างตัวเรือน มุมแบบทะแยงต่างๆเนี่ยมันก็มีกลิ่นอายแบบเรามองเวลาได้ปกติอะไม่ได้ว่าความโค้งเนี่ยมันจะมาบดบังเหมือนรุ่นใหม่ๆที่ทำมา แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุ่นใหม่ๆมันจะไม่ดีนะเขาก็มีสไตล์ของเขาแหละนะครับแต่ว่าเรือนเนี้ยมันจะได้ความบางนิดนึงนะครับจากตัวกระจกช่วย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพียง detail รายละเอียดหน้าปัดมันจะเด่นชัดขนาดนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตอีกนิดนึง นะครับตัวระหว่างตัวที่มันเป็น หลังคาบ้านเล็กๆเนี่ยกับตัวในส่วนของตัววงในข้างในเนี่ยมันจะมีขอบ ซึ่งขอบตัวนี้มันเล่นวงนาทีมาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยมันจะมีขีดดำๆนะครับเป็นการไฮไลท์เข้มๆตามแบบแบ่งเป็นชั่วโมงแบ่งทุกๆ5นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ detail แบบเหลือล้นจริงๆเรือนนี้คือเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่รายละเอียดหน้าปัดนี่คือแบบสุดแล้วก็เป็นนาฬิกาแบบแค่มองแบบนาฬิกาปกติเนี่ย ตัวหน้าปัดปกติเนี่ยก็รู้สึกได้เลยถึงความหรูหราแล้วก็ดูความคลาสสิกแบบเต็มๆแล้วก็หูสายนะครับการขัดตัวเรือนนะครับมีลักษณะการเล่น detail แบบเป็น layer เป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็การขัดที่ไม่เหมือนกันทั้งหมดมันเลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวหน้าปัดรวมถึงตัวเรือนต่างๆเนี่ย ก็ดูแบบมี detail ที่ละเอียดนะครับก็ ทำได้ดีมากนะครับราคาเรือนนี้ราคาป้ายเนาะมาที่ 30,000 กับ 900 บาทนะครับ ซึ่งราคาดีมากๆนะครับใครที่ชอบนาฬิกาแนวแบบ look คลาสสิกออกแนว luxury แล้วก็อยากได้ใส่ไปการไปงานออกงานอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้นาฬิกาที่มาพร้อมกับสายหนังแบบรูปแบบลายหนังจระเข้เนาะเป็นหนังวัวปั๊มลายนะครับแล้วก็ทำตัวบานพับเป็นแบบ butterfly เนาะแล้วก็เป็นสีเดียวกับส่วนของตัวเรือนเนาะเป็น Rosegold ก็ให้อารมณ์ที่ดีนะครับแล้วก็รูที่ให้มาเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละนะครับ case size 42 ถ้ามันมาอยู่ในแบรนด์สวิสเนี่ยก็รูเนี่ยใครที่ข้อมือเล็กกว่า6นิ้วอ่ะบางทีอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มนิดนึงนะ ซึ่งตอนนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยข้อมือผมอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับผมก็ยังเหลืออยู่1รูเนาะมันเลยทำให้ถ้าใครที่แขนเล็กกว่าผมหรือว่าประมาณ6นิ้วลงไปอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ ก็ใครที่ซื้อกับทางร้านก็สามารถแจ้งทางร้านได้เลยว่าให้เจาะรูให้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนตัวฝาหลังกันรายละเอียดกันบ้างนะฝาหลังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นอายที่ผมรู้สึกว่าทำให้เรือนนี้ดูดีนะครับฝาหลังเป็นรูปแบบของฝากดหรือฝาอัดนี่แหละนะครับแล้วก็ทำตัวฝาหลังเนี่ยได้อย่างเคลียร์ชัดแล้วก็ไม่หนาตูดไม่ยื่นนะครับ แล้วก็ตัว detail ต่างๆรวมถึงสีฝาหลังก็ยังทำมาสีเดียวกับตัวเรือนมันทำให้ตัวเรือนตัวฝาหลังเนี่ยมันดูกลืนกันมันไม่มีอะไรขัดใจเลยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่า case size ของเขาจะ 42 นะอย่างที่เราดูไปสเปคตอนต้นเนี่ย lug to lug อยู่ประมาณ 49 มันเลยทำให้ เรือนเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะ case size 42 ก็ตามนะแต่ว่าหูสายถึงหูสายหรือว่า to lug เนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็ดูแบบไม่กว้างจนเกินไปแน่นอนนะครับมันเลยทำให้ ในลักษณะเนี้ยคนที่ข้อมือไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่หรือว่าไม่ได้เล็กมากๆเนี่ยก็สามารถใส่ใน case size ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะผมรู้สึกว่ามีรายละเอียดที่แบบโอ้โหแบบดีมาก แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งเรือนนะผมที่มันออกมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีผลิตมาเรื่อยๆนะครับซึ่งทำให้เรือนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็น่าจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็พวกในคอลเลกชันคลาสสิกหรือว่าในรูปแบบของ Chemin ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของตัว Super Luminova มานะครับก็จะข้ามไปได้เลยนะครับในส่วนของที่มืดเนาะเรือนนี้จะไม่เห็นนะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกา Dress Full Option ที่ดูหรูหรามากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าใช้มากๆนะครับ คือแบบเล่นแสงตั้งแต่ตัวหน้าปัดยันตัวเรือนเลยนะครับ ถือว่าสุดจริงๆสำหรับเรือนนี้ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสายหนังสวยๆนะครับราคาไม่ได้แบบแรงมากแล้วก็อยากได้แบรนด์สวิตเริ่มต้นอย่างเงี้ยนะครับในคอลเลกชันนี้หรือว่าในรุ่นนี้ก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ คือเรือนเนี้ย แว็บแรกเนี่ยมันไม่ได้เห็นวันที่อย่างชัดเจนจริงๆนะมันเลยทำให้ดูเนี้ยเวลาผมมองในทีแรกเนี่ยผมไม่ได้เห็นในตัวช่องวันที่มันเลยแต่พอมันรู้สึกว่ามันให้มาด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรือนนี้มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้ว่าเป็นที่โดดเด่นอะไรในการวางตำแหน่งใน6ตรงเนี้ยซึ่ง ก็ในหลายๆรุ่นก็ทางแบรนด์ก็อาจจะทำมาในแนวนี้แต่พอมาเป็นในรูปแบบ Chemin ผมก็รู้สึกว่ามันก็ออกแนวแบบคลาสสิกดีแล้วก็วันที่อาจจะต้องเล็งนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการอะไรแบบดูเรียบๆดู clean แล้วก็ดูแบบ มีความ luxury ในตัวด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่แบบ สายหนัง รู้สึกว่ามันยังใส่ไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยโดยปกติเนี่ยสายหนังโดยส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นสายหนังดีๆอย่างเช่นเรือนเนี้ย ในตำแหน่งตัวโคนตัวสายตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะป้องๆหน่อยมันจะแข็งๆหน่อยเวลาเพื่อนๆใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยมันต้องอาจจะต้องให้มันเข้ารูปบนข้อมือเราแบบสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะมันจะเริ่มนิ่มแล้วมันอาจจะเริ่มแบบเข้ารูปเนาะซึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะเจอกันได้นะครับซึ่ง ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแข็งๆมันจะเก้งๆกังๆอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าซึ่งมันจะมีการให้ตัวได้นะครับเหมือนเราซื้อเข็มขัดมาใหม่ซื้อรองเท้าหนังมาใหม่อย่างเงี้ยมันจะสไตล์เดียวกันหมดเลยนะครับก็ต้องให้มันใช้ระยะเวลานิดหน่อยนะครับมันจะถึงใส่สบายมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้ละครับ ก็ใครที่สนใจเรือนนี้ในราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามราคานะครับส่วนใครที่สนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมบอสนะครับฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ